สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้สระในภาษาไทยกับครูหนิงกันนะคะ วันนี้เรียนเรื่องสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มลายนะคะอ่ะมาดูนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่เวลานำไปใช้อ่ะจะใช้ต่างกัน เช่นคำว่าให้กับคำว่าร้องไห้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นคำว่าให้ เช่น ฉันให้เงินเพื่อนแบบนี้จะต้องเป็นสระไอไม้ม้วน แต่ถ้าบอกว่าน้องร้องไห้จะต้องเป็นสระไอไม้มลายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะคะสระไอตัวนี้เขาเรียกว่าสระไออะไรคะ ไม้ม้วน เพราะว่ามันม้วนกันอยู่ใช่ไหมคะอ่าเริ่มจากอักษรกลางเลยนะคะ จอไอใจ ดอไอได ตอไอไต บอไอใบ อักษรสูงค่ะ ฝอไอไฝ สอไอใส หอไอไห อักษรต่ำคู่ค่ะ คอไอไค ชอไอชัย อักษรต่ำเดี่ยว ยอไอไย นอไอใน เช่น จอไอใจ ดออีดี ใจดี บอไอใบ หอนออาหนา หนาไม่โทหน้า ใบหน้า นี่ อันนี้คือสระไอไม้ม้วนนะคะสระไอไม้มลายอ่าสระไอไม้มลาย เวลาอ่านออกเสียง จะสังเกตได้ว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่เขียนต่างกันเนาะอ่าเริ่มจากอักษรกลางเลยนะ กอไอไก จอไอใจ ดอไอได ตอไอไต ปอไอไป อไอไอ อักษรสูง ผอไอไผ ฝอไอไฝ ถอไอไถ ขอไอไข สอไอใส หอไอไห ฉอไอไฉ อักษรต่ำคู่ พอไอไพ ฟอไอไฟ ทอไอไท ซอไอไซ ชอไอชัย ฮอไอไฮ อักษรต่ำเดี่ยว งอไอไง นอไอใน รอไอไร วอไอไว มอไอไม ลอไอไล ฝอไอไฝ ดออำดำ ไฝดำ มอไอไม ไมไม่โทไม้ ผอไอไผ ไผไม่เอก ไผ่ ไม้ไผ่ นะคะอ่ะ นักเรียนขาจะสังเกตว่าสระไอไม้มลายแล้วก็ไม้ม้วนที่เราเพิ่งอ่านจบไปเมื่อครู่ออกเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะอ่าแต่ทีนี้มันก็จะมีวิธีการเขียนที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เรามันก็เราต้องมีหลักการจำนะคะ เดี๋ยวก็ให้นักเรียนค่อยๆอ่านแล้วก็ฝึกจำไปเรื่อยๆนะคะ